ฮัลโหลสวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับน้องไหวมะเขือม่วงจากช่องไม่ไหวบอกไหว Channel นะเพื่อนโอเควันนี้เรายังคงอยู่กันที่ challenge ของจากคุณผู้ชมนะครับว่าการที่เราซื้อ Feature ติดกันเนี่ยลงทุนกับ Feature เนี่ยมันได้กำไรหรือเปล่าเราอยู่กันที่เกม Jurassic Kingdom ของค่าย PG นะครับผมที่หน้าเว็บ sand24h.com นะครับเพื่อนๆแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคเพื่อนเรามาดูว่าเราซื้อ Feature Jurassic Park เฮ้ยไม่ใช่ Jurassic Park ไม่ Jurassic นะเพื่อน Jurassic World นะเพื่อนไม่ใช่ Jurassic แม่งกูเอาไปโยงกับหนังชิบหายโอเคกูไปโยงกับอะไรไม่รู้เฮียช่างแม่ง Jurassic Kingdom โอเคเรามาดูว่า Feature ตาแรกตา1บาทนะเพื่อนไอ้ Feature ของอันนี้มันจะคล้ายๆกับเกม Lucky Neko นะก็คือ1บาทจะลงทุนไปที่75บาทนะเพื่อนมาดูครับผมตาที่1 5ตานะลองซื้อ5ตานะตาที่1เราจะได้เท่าไหร่นะ EP ก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆเรามาดูของLucky Neko เพื่อนมันได้กำไรอยู่นิดนึงแต่ไม่เยอะนะเพื่อนแต่ก็ยังคงได้กำไรอยู่นะคือเราตอบคำถามกับท่านผู้ชมว่าได้หรือไม่ได้นะเพื่อนมาดูจูราสสิกต้นทุน75บาทนะเพื่อนต่อรอบนะเดี๋ยวเรามาจัดอันดับดูนะเพื่อนว่าซื้อ Feature เกมไหนบ้างเนี้ยแต่จะว่าไปมันก็ไม่เสมอไปนะเพื่อนมันอยู่ที่ดวงของใครของมันวันนี้ก็อยู่ที่ดวงของน้องไหวมะเขือม่วงนะเพื่อนเราจะพูดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกวันไม่ได้หรอกเพราะมันคือการเสี่ยงดวงเนาะโอเคแต่ไงเราก็พอให้มันรู้เป็นแนวทางเพื่อนคลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะเพื่อนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างหรือทำตามนะครับผมส่วนลิงก์ของเว็บน้องไหวมะเขือม่วงแปะไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะเพื่อนเขามีลองเล่นด้วยนะเพื่อนลองไปลองเล่นดูได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องใส่เงินก็ได้แต่สำหรับน้องไหวไม่ได้ครับผมต้องใส่เงินครับไปเรื่อยๆนะ18อยู่นะ76ดูว่าจะ speed ขึ้นที่หลังไหมเอ่ยโอ้ยเพิ่มสปินจ้าพ่อแม่พี่น้องเพิ่มให้จ้าแต่ก็ยังได้เงินไม่ถึงนะ75นะต้องได้75ขึ้นนะถึงจะได้กำไรนะเพื่อนlast spin จ้ามา โอ้โห เพื่อนเพื่อน คือ 30.40 นะเพื่อนไม่ได้กำไรนะครับผม มารอบที่2ไป ลองสัก5ตานะเพื่อน เทียบกันชัดๆให้ดูไปเลย ว่าเกมไหนในค่าย PG ที่ซื้อ free spin แล้วแม่งได้กำไรเยอะนะ แต่บอกไว้ก่อนนะเพื่อน ครั้งนี้คือแบบลองนะ ไม่ได้เสมอไปโอ้โห scatter แม่งทำไมได้เยอะอ่ะโอ้โห16 ตาเลยเหรอ ยิ่งมันเปิดออกมาได้ scatter เยอะตัวเท่าไหร่รอบมันก็จะเยอะขึ้นให้เราเยอะขึ้นนะเพื่อน มาต่อไป ก็ยังคงไม่ไปถึงไหนนะเพื่อนไม่ไปถึงไหนเลยอ่ะไม่ไปถึงไหนบอกเลยว่าไม่ไปถึงไหน อ่ะเพิ่มมาเพิ่มมาอ่ะเพิ่มมา โอ้โหแม่งใครโทรมาวะ ใครโทรมาวะ มาโทรมาไม่รู้จักเวลาแม่ง อ๋อไม่โทรมาทำเหี้ยอะไรวะแม่งกูอัดคลิปอยู่ โทรมาทำเหี้ยอะไรมากมายวะ เท่าไหร่เพื่อนเท่าไหร่20 บาทโอ้โหแม่ง 20.80 นะเพื่อน 20.80 นะกำไรดีมากจุลศิษย์ครับผมอันนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อคุณผู้ชมกูไม่ยอมเสียเงินมาขนาดนี้นะเพื่อน แม่งเสียทีละ75 75แล้วได้มา20 บาทนี่แม่งถ้าไม่ใช่เพราะคุณผู้ชมนี่กูไม่ยอมนะครับบอกไว้ก่อน โอ้โห กวางติงอ่ะกวางติงอ่ะ อ่ะกวางติงมากเลยอ่ะกวางติงกูอ่ะ เนโกะยังถือว่าโอเคยังได้อยู่นะมึงแต่มึงนี่มาแบบโอ้โห30 20 บาทจากกูลงทุนตาละ75โอ้โหศาสตร์เบียดเปียด มา last spin แล้วไม่ใช่ last spin อีก2อีก1ตาอ่ะ มาโทษเท่าไหร่แม่งเท่าไหร่เชียว 0.25 บาทแม่งยังไม่ถึง1 บาทเลยโอ้โห รันทดชิบหายมึง โอ้โห 0.25 บาทโอ้โหมึงทำกูได้ครับผม Jurassic Kingdom มาตาที่4ครับผม กูว่าอย่าทำเลยเกมเนี้ย <laughs> ดีนะกูไม่เล่นแบบ ซื้อ Feature ตาสูงๆเงี้ยสัก20 บาทเงี้ยแม่ง 3,000 เงี้ยชิบหายแน่มึงเอ้ย อันนี้คือทำให้คุณผู้ชมดูนะ ไม่ได้ว่ามันเล่นเพื่อแบบมาปั่นตังนะเพื่อนทำตาม challenge นะเนี้ย <laughs> ยังคงยังไม่ถึง1 บาทนะเพื่อนมึงดูเอาเองมึงดูเอาเองอ่ะมึงดูเอาเองอย่าว่ากูแบบ กูพูดไปนะมึงดูที่เมาส์ชี้นี่ มึงดู แม่ง เกินไปอ่ะเกินไปมึงเกินไป Jurassic Kingdom มีหน้าละมึงสูญพันธุ์แม่งมึงทำกับมนุษย์อย่างนี้นี่เองสัตว์เอ้ย เหี้ยสุดๆ แม่งแตกมาได้ไงวะแม่ง 0.25 บาทโอ้โหตามเมื่อกี้ได้ที่3ชิบหายเอ้ยถ้านักคอมอยู่นี่นักคอมจะด่ามึงอีสัตว์นะเว้ยกูบอกก่อน อ่ะ last มา กูว่าไม่แตกไม่แตกไม่แตกกูว่าแล้วว่ามันไม่แตกครับผมอ่ะโทเท่าไหร่ โอ้โห 10.80 ครับผม 10.80 ครับผม ชิบหายเอ้ยกูจะมาชิบหายเพราะมึงนะตาสุดท้ายอ่ะเพื่อนมาอย่าหาทำนะจูราสสิกเนี่ย ถ้าจะซื้อไปซื้อของลัคกี้ดีกว่าอย่างน้อยมึงก็ได้ตังค์อ่ะแต่ถ้ามึงทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตังค์กูฮะ ง่วงนอนชิบหายเลย โอ้โห10 บาทครับผม10 บาทครับผม10 บาท บวกมาหนึ่งนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มา11 บาทจ้า17 บาทจ้ามา แต่ก็ยังเหลืออีกหลายตาอยู่ก็ยังพออุ่นใจอันเนี้ยแต่กูก็ไม่คาดหวังอะมึงเล่นมาเมื่อกี้75 บาทกูลงทุนไปกูได้มา 0.25 บาทกูก็ไม่ได้อะไรละเกมนี้กูก็ไม่ได้อะไรละครับผม เพราะกูก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วครับผมจูราสสิกนะครับ ลูกเล่นมึงสวยนะแต่ว่ามึงก็ ช่วงแรกๆที่กูเล่นอ่ะได้แต่ว่าหลังๆมากูเล่นกูไม่ได้กูแม่งกูเทเลยครับผม ถ้าจะให้รีวิวนั้นเพื่อนเกมนี้มันก็โอเคมันก็แตกได้แตกง่ายแต่แม่งมึงแตกขึ้นให้กูแบบแตกแบบแตกกระปิดกระปอยอ่ะมึงแตกเหมือนแบบฉี่มดอ่ะมึงมาแบบฉี่มดอ่ะมาแบบจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอย่างเงี้ยมึงมาอย่างงี้มึงไม่ต้องมาดีกว่า คือมันทำให้เราอารมณ์เสียเปล่าหรอ แต่มันก็เพิ่มให้กูโอเค30 บาทจะได้ไหมเนี่ย รอบแรกได้ 30.4 นะเพื่อน รอบที่2ได้ 20.8 อ่ะ รอบที่3ได้ 0.25 นะเพื่อนโอ้โหได้เยอะมากเลยรอบที่4ได้ 10.8 นะเพื่อนโอ้โห แล้วมาดูรอบสุดท้ายเพื่อน <laughs> กูตลกตัวเองชิบหาย สวยงามสวยงามอันนี้ถือว่าโอเคโอเค มา โอ้โหโอ้โหเพื่อน สวยงามนะสวยงาม ยังเหลืออีกหนึ่งตานะเพื่อน ก็ยังถือว่าโอเคมึงได้ให้กูแบบขนาดนี้มันก็ชดเชยไปให้เมื่อกี้ละ แต่เดี๋ยวยังไงคือถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยเดี๋ยวลองมาดูค่าเฉลี่ยดูเพื่อน ว่าค่าเฉลี่ยของแต่ละเกมเนี่ยมันได้เท่าไหร่ คือผลสุดท้ายมันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยเว้ย ช้าแม่งกดรับไปเลย147 บาทนะเพื่อนอีกหนึ่งตามา ดูจะหมู่หรือจ่า ถึง200ป่ะโอ้ได้เพิ่มอีก2โอ้โห บ่นพอบ่นให้มึงก็มานิดนึง มาอีกเพิ่มอีกนึงมา 200 กว่าอุ่นใจครับผม200กว่าจัดไปมา มา หาวรอบนี้หน่อยแม่งกู3หาวเนี่ย อ้าวโทษอ่ะ221 บาทเพื่อนก็ถือว่าอ่ะ221 บาทนะเพื่อน อ่ะเรามาดูค่าเฉลี่ยมัน221เนาะบวกตาสุดท้ายมา200ได้221ใช่ป่ะ221 บาท มันจะเท่ากับอันนี้แล้วก็เอามาหาร5นะเพื่อนตอนนี้น้องไหวกำลังคิดเครื่องคิดเลขนะมันอยู่โอ้เพื่อนมันตกที่ค่าเฉลี่ยมันตกที่ 56.65 บาทนั่นเพื่อนสรุปเลย รอบนี้ซื้อ Feature ไม่ได้ผลนั่นเพื่อนไม่โอเคครับผมสำหรับ Jurassic Kingdom แม่งกูจะพูด Jurassic Park Jurassic World นั่นแหละ มันติดปากจากหนังไงเพื่อนอ่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปลองคลิปอื่นนั้นเพื่อนดูว่ามันอะไรยังไงได้อะไรยังไงไหมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ